ครับ เรามาชมขบวนรถเร็วที่ 109 นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่นะครับผม ในวันที่ได้รถจักร Hitachi นะครับผม มาแล้วครับ เป็น Hitachi ฟุ้งฟิ้งนะครับผม เปิดไฟ LED มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เป็น Hitachi หมายเลขอะไรครับ 4520 ครับ ค่อยๆเข้าสถานีนะครับผม ก็นานๆทีจะเห็นขบวน 109 ได้ Hitachi นะครับ รถปรับอากาศ 2 ตู้นะครับผม ตู้คันสุดท้ายกรุงเทพลำปางนะครับผม วันนี้ไม่มีบปขลายเสือนะครับผม ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ